วัสดีครับพี่น้อง มีแฟนแฟนหมอลำครับ ไป มีเรื่องจะบอก
ยังอีกล่ะ
เพลงใหม่
วันนี้เจอกันเลย
เออ นั่นวันนี้เจอกันเลยอีหลี
เธอมีเรื่องต้องเคลียร์กับพ่อ
หนักด้วย
อันนี
เอ้ย
้
มันสิใคร
ความหักมาแลนตุ่ม
เองหูแล้วมันสิคือหยัง
หึ
คือ
คือ
อัน
ดัง
สารพัน
นี้เคยประสานตาอ้ายต้องมองเดียวกัน ขึ้นเดือนหงายฟ้า
ลำเพิ่น
อันนี้เกิน
กระจ่าง
ลำเพิ่น ลำเพิ่นตัวลูก
มันแม่นบ่มันทำนองนี้บ่ตาของนางและอ้ายประสานเข้าดอกไซกันเวลาตอนไปฟังสายตาพิฆาต
เออ ลำเพิ่น อืม
แม่นทำนองเดียวกัน
ลาตายแล้ว
เออ นั่นล่ะลำเพิ่นบ่ตายดอก
เพลงใหม่ป่ะเพลงใหม่ป่ะ
เพลงใหม่
แจง
ผมเป็นคนสอนหลาไผล่ะสิสอนหลานี่
เออ นี่เดบ่อึด
เอ้แม่แก้มนี่เด้เออ
นี่ดีแม่เกี้ยม
พอการใช่น่ะ ลองรับเพื่อนเป็นบ่
แต่พ่อ พ่อก็จะเอาเต็มบลอดอยู่ลูก
พ่อกันใช่ป่ะเบียร์ช้างเบียร์ไทยเบียร์อะไรอร่อยกัน
เออ
เออ
ตั้งแต่เขาอยู่นี่แล้วลองสองเพลงแม่มันมา
เอาแม่หน่อยดิ แม่หน่อยดิ ลอง
เพลงที่สามเราสิลองได้เด้อ
มาว่าเป็นพยางรอติเป็นบ่
เดี๋ยว ลองสองเพลงก็ลองได้ก็ใครกว่าคู่เวทก็ลองบ่ได้ล่ะ
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน
เออ
โอ้
อืม
แต่เพลงคู่เวทก็ลองบ่ได้อยู่แหม
เออ
อุ้ยพอดีบอกล่ะบ่เคยมักเพลงผู้เป็นจักเทื่อ
เอ้า
เป็นหยัง
เอาแม่หน่อยอยู่ไสนี่
อารมณ์บ่ฮอดจักเทื่อ
หาคนล่ำให้กันนะโอ้หาคนล่ำให้หาคน
ไม่ฝ้ายไงลูก
พออาทิตย์เด้
โอ้แม่ฝ่ายอยู่ไส
นั่น แม่แก้มก็ร้องได้นี่สายตาพิฆาต
อยากอะไร
เออแม่แก้มก็ได้
สายตาพิฆาต
อันนี้ไอ้ประสานตายขึ้นเดือนไงปากกระจาง
พุ่นน่ะ เอาเข้าไปใส่เหมือด
ตาก็จาก
เขามาทัน
มา
เขาบ้านมาก็เงียบเจียบเถอะบู
มาเขามาทันเขามา
เอาเธอขึ้นมาผู้เดียวสันหนู
มันมา อันมันมา
เขาขี่รถมาเมื่อย
บ่
อีสานแล้วมันบ่คือ
อันนี้ก็
เออจากแม่เราจะของ
ตื่นนี่นี่
บ่
ลำไทย สิพาลำเล่าววันที่นี่
แต่ว่าเสียง เสียงหนูมันใหญ่เสียงมันหลายเสียงวงนี้เสียงหลายหลาย
หูบ่ แม่สิพาลำเล่าว
อัน
ปอดปอดไง
ลำลาเป็นยังไงครับคุณแม่คุณแม่
ความหักมา
ลำลาเป็นยังไงครับคุณแม่
ฮะ
ลำลาเป็นยังไง
ลำเล่าว
อ่า
ฮะก็นี่ละ
ลำลา
หน้าตาพิฆาตนี่เลย
หักมา
มันลำลาบ่เพราะมันเป็นลำเพื่อนบ่
ลำเล่าวเด้
ดังกระท้
เออลำเพื่อนนั่นล่ะ
โอ
อ
โอ้แต่ว่ามันไม่เห็นมันออก
้
มัน
เล่าแหม่มันบ่ออกไทยแหม่
ลำไทยมันเหมือนเรา
พ่อ
พอ
แมนลำไทยกาลำเนี่ยนะลำไทย
บ่ได้ไลฟ์สดได้มื้อนี้เนาะ
ไล่
อะไรยังไม่ได้ลำล่ะ
โอ้ยไลฟ์อยู่ติ
เอา
ไล่
ไล่ตัวเบิ่งหนูไปตั้งไล่ไว้อยู่พุ่น
ผู้ใด
หนูนี่เครื่องหนึงตั้งไล่ไว้อยู่ในเตียง
เอาพี่น้อง พี่น้องสิให้ไลฟ์อยู่บ่มื้อนี้
คือเก่าล่ะ
เอา
เอ้า
แม่สวัสดีค่ะได้อีหยังกิน
หาที่
กินหมูม่วงกับเขา โอ้ยเศร้าแน่ ว่าแม่ข่อย
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
อ่า
ให้หลาพักก่อนเราไปติดตามคลิป check sound check sound
เดี๋ยวเราก็จะเช็คชาว
หน้าเวทีแล้ว
เช็คชาวเนาะ
เช็คเช้า
เช็คชาวเนาะวันนี้เช็คชาว
เดี๋ยวแม่จะไปดูเช็คเช้าดิ
แต่วันนี้เราเล่นปกติ
แม่นเล่นปกติสามทุ่ม
ออกฉากในฉากแรกเหมือนเดิมใช่ไหม
อ่ะเฮ้ยล่ำยังมันนี่เงาะป่าป่ะ
อยู่แล้วคอนเสิร์ตแล้วก็ไปเลยเพราะว่า
ไม่รู้รอ
อันนั้น ว่ามันจะไปเลยติคือว่าจะไป ไส ได้ไปไสบ่
เอ้ามีงานไหมพรุ่งนี้
เออมีงานไหม
ออกออกฉากแรกไหม เอาบ่ออกบ่เออเลิศ
เออตัวเบิ่งเสียงแหน่มื้อคืนก็อันนั้นเสียงใหญ่จนว่าแหบ
เสียงมือล่ะ เแบกผ้าม่าน
<laughs> มันสิเว้าแล้วว่าเสียงหนูจังได๋ก็เป็นจังซี่มัน
ตาเลย <laughs>
แต่สายตามอง
เอา ยืนยันวันนี้จะให้ไลค์หรือไม่ให้ไลค์
ไหล
ไลค์
ไร
โอ้
ภาษาเมินเนาะ
โอ
ภาษาเมิน
พอแต่มาหอด้
แต่สองพันหากันมันหอดเถอะ
หมดโพด
ตกใจไหมครับ
แต่น้ำหนูก็สามร้อยแล้วอยู่เดี๋ยวนี้
แม
<laughs> มาเลย
่
ตกใจเลยเมื่อกี้นั่งกินข้าวเย็น
เอา
มาหอดยามไหนหอดยามไหน
เดี๋ยวสามลำ
แม่แก้มสอนล่ะโอ๊ย
โอ้ย สิเปลี่ยนท้องลงคุณ
เออนั่งลง
เอาสอนสอนแก้มสอน เอาคือเปิดพัดลม
บังเนี่ย
ไฟมาล่ะเด้
ไปมาแล้ว
แก้มเปิดพัดลมแม่แก้ม
โอ๊ยมันหนาว
โอ้ยอย่ามานะ
โอ้ยบ้านเขาห่อน
นั่งเออ นั่งลงแต่ตู้เย็นโอ้
เอาโอ้ย <laughs> ลงจากตู้เย็นปะนะโอ้ยไม่ไงไล่แหม
นั่งลงแต่ ลงจากรถตู้ ลงจากลงจากตู้เย็น
ลงจากตู้เย็น
ที่ว่ารถตู้ว่าตู้เย็นไหม
อุ้ยไปได้อันใหม่แล้วไปได้คอนเทนต์พร้อม <laughs> ตัวอย่าง
อันนั้นเนี่ยก็วอนพ่อพระลานชัย
อืม
เอ่อลองมาได้แต่ว่าคันมีเนื้อลองได้อยู่
เขาไปเบิ่งเนื้อมันตัว โทรศัพท์เขาเบิ่งเนื้อมัน
เกินมันบ่ลูกบ่ว่าเนื้อเกินมันขึ้นว่าอิหยังก็ลืมแล้ว
โอมคาถานิยม
ว้ายเกินอันนั้นมันเนื้อตัวนั้น <laughs> เพลงหรือตัวนั้น
เอาเถอะ
เอ่ออิหยังก็เฮือไอ้ที่แม่ลุงแล้วลองแม่ลืมเหรอ
เอา เพลงผู้หญิงเด้ออย่าถามผู้ชาย
โอ้ยลมว่อยๆกันอันนั้น
โอ้ยจะมาลงบ่อยๆพัดหมอยแวะๆจังได้เลยนี่
ว้าย
โอ๊ย
เนาะ
พวกการใช้เนี่ยว่าแต่เรื่อง
อะไรเนาะก็ไม่รู้
อันที่มันเป็น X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 
เออ
อะไรเนาะอีกอีกอีก
ถึกจมแล้วหนึ่ง
เป็น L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  ว่าได้บ่
เออ L L
X X X L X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  L
ว่าแต่กางเกงว่าแต่ใจอะนะ
พ่อ พ่อสั่งเสื้อมาหนูจะเอาไหมตัวหนึ่งยายลายหาเด็กดักสวยๆสั่งมาแค่สามสิบตัวเพราะ
เอาเจ้าให้ข่อยน้ำบ่ ให้ข่อยน้ำเด้อเบอร์เอ็มก็ได้ใส่ได้อยู่อุ้ยเจ้าต้องให้นางเอก
เซ็ต คอยซื้อมาคอยซื้อมาตัวละสองร้อยห้าสิบพอได้อันนี้
วงเด้ เออนั่นล่ะก็สิได้ละแม่ก็อยากอยู่ในกลุ่มโอ้ยอยู่อิหยังก็อยู่ในคณะคณะเริ่มต้นแรกได้เจ้าลืมนางเอกคณะได้จังได๋บ่ได้เด้
แม่แก้มสิสอนก่อนหยังลามนี่แม่แก้มสิมาสอนก่อนล่ำอีหลาแต่ว่าแม่แก้ม
แต่ว่ายังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เห็นซีนอยู่
คิดบ่ออก
เออเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
เพลงไม่ล่ะแม่นอยากแท้
บ่ยากดอกลูกไม่มีอะไรเกินความสามารถเรา
เป็นหยัง อุ๋งอิ๋งเก่งอยู่แล้วอีหลาเก่ง
แมน
จังไดก็ได้
แมน
ความพัฒนาอีหลานี่สุดยอดอยู่แล้ว
แมน
เชื่อ
เออ
โทรศัพท์อยู่นำแม่
อุ้ยจำได้ไหมเคยมาแล้วนี่จำได้ไหม
ยังไงก็ต้องเฮ็ดได้
เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
เคยมาเคยมาแล้ว
เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
มาตอนไหน
ตรงนี้
คนเยอะเยอะ
ปีที่แล้วแหม
อุ้ยอิงหมอน
ปีที่แล้วนี่แหมมือ
สวัสดีค่ะคุณยาย
ผู้ใด
อิงหมอน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จริงหมอน
เบบีเอาอะไรมาให้น้องออเนี่ยให้พี่อุ๋ง
น้องเอาอย่างมาให้
เบบีมาไหนโอ้
อิงเนี่ย
เบบีเอาอะไรมาลูก
หนูน้อยมาทำไมนะ
เบบีเอาเสื้อผ้ามาให้พี่อุ๋งอิงค่ะ
อ้าว
เดินเข้าไป
เสื้อผ้ามา
ค่ะลู
อืม
ก
เบบีเอาเสื้อผ้ามาให้
จับมือด้วยจับมือด้วย
จับมือไหมจับมือไหมคะ
ตรงยิงมักจะได้ล่ะ
บ่
หน่อยจังสิ
บ่
สวัสดีค่ะคุณหมอนอิง
เหยาะหยอกนี่
เอายังมาให้หาเบิ่งดู
ยิ้มหน่อยค่ะลูกยิ้มหน่อยสิคะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอ
อุ้ย
อเออ
เออได้อยู่ได้อยู่เอาอะไรมาฝากพี่อุ๋งอิงคะลูก
เอาอะไรมาฝากนะเอาอะไรมาฝากนะ
อะไรเอ่ย
ไม่ไม่ จัก
มิดอิ่มชิม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เอายิ้มก่อนนะคะงั้นยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มหวานก่อน
ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดยิ้มแท้เถิดก่อนเปิดถุงปุ๋ย
เออ
เบิ่งแต่เบิ่งก่อนเอาหยังมาฝาก
ยังไงกัน
เออเบิ่งดูเบิ่งดู
เออเอาลุ้นลุ้นลุ้นคืออะไรคะ
น้องซื้อมาให้พี่อุ๋งอิงโดยอันเด็ดขาด
โอ้ ยังล่ะ
เสื้อ
โอ
ค่ะ
โอ้
้น่าร
เอัอนั่น
ก
เออ
โอ้สวย
ออกไปซื้อที่โลตัสนะน้องอุ๋งอิง เงินน้องเด้อบ่แม่นเงินแม่
บาสเงินน้องเหรอ
เอ้ยเงินน้อง
เพิ่นเลือกเองบอกเพิ่นจังได
ใช่ค่ะให้น้องเลือกเอาเอง
อ
อืมจักขวบืแล้วน่ะ
ม
ห้าขวบค่ะ
อืม แนมเอื้อยแน่หล่ะแนมเอื้อยแน่เพิ่นแนมพี่อุ๋งอิงแน่เร็ว
อืม พี่แม่บอกพี่แม่พี่แม่น้องพี่มองพี่อุ๋งอิงนี่แม่ลูก
อาย
น้อง พี่อุ๋งอิงมา
ดูหน้าหน่อยนะมองหน้าหน่อย
ถ้าอยากอาย อย่ามาหุ้มสิคะ
อืม
เอออย่ามาหุ้ม
<laughs> เออเออ
เออ เพราะว่าน้องอายน้องเขินดี
น้องเขิน
เอา
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจครับให้หลาพักผ่อน
ขอบคุณ
ครับผมถ่ายรูปบ่ครับ
ว่าเนี่ยหลานน้อยที่
จ้า
โอ้
เอาฝากตังมาหลานน้อยอยากถ่ายรูปน้ำ
ไปถ่ายรูปแล้ว
หมอนอิงคุณตาจะถ่ายรูป
น่ะ หนูเข้าไปไหม
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับสวัสดีครับ